โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูอะไรกันนะครับ ตอนนี้ผม test ระบบ อินเวอร์เตอร์นะของ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดแผงข้างบน 3,000 วัตต์ครับ ตัว อินเวอร์เตอร์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ มีปั๊มทำงานอยู่ 2 ตัวนะครับ ขนาด 2 แรง 1,500 วัตต์ 2 ตัวนะครับ กินกระแสอยู่ประมาณ 9 แอมป์นะครับ 9 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ ก็คือปั๊มตัวแรกก็คือ เป็นปั๊มที่สูบน้ำจาก คลองด้านท้ายสวนนะครับ ขึ้นมาเติมแท้ง ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปั๊มที่ ขนาด 1,500 วัตต์เหมือนกันครับ สูบจาก แท้งครับออกมาลด แปลง หน้าสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนื่องจากว่านะครับที่เดิมนะครับเจ้าของเดิมเขาใช้ท่อเมน ต่อท่อเมนเอาไว้นะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ ถามว่ามันได้ไหมได้ครับ แต่ว่ามันจะออกไม่เต็มประสิทธิภาพของสปริงเกอร์นะครับเห็นว่าตอนนี้ผมเปิดอยู่2โซนนะครับ ฝั่งนู้นโซนหนึ่ง นะครับ มันก็จะออกประมาณรัศมีประมาณ 3 เมตรนะครับ2 เมตรกว่า3 เมตรนะครับ ครับเนื่องจากพื้นที่แปลงตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ไม่ได้เสมอกันนะครับ การวางท่อตัวปลายท่อฝั่งที่ตรงนู้นนะครับ มันจะ อยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ นั้นเวลาเปิดสปริงเกอร์นะครับ ตัวที่อยู่ ด้านบนตรงนี้จะออกไม่ค่อยเต็มนะครับส่วนที่อยู่ท้ายแปลงนะครับ จะออกเต็มหมดเลยนะครับ ออกเต็มออกแรง เห็นว่าตรงนี้เห็นไหมครับ พอปั๊มมันไม่แรงนะครับ พอท่อเมนมันเล็กนะครับ มันก็จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าได้ไหมได้ครับ ได้ยังลดได้นะครับ การแก้ปัญหาก็คือ นะครับเราจะต้องเปิดทีละโซนนะครับ เพื่อถ้าอยากได้ให้มันเต็มประสิทธิภาพก็คือเราเปิดลดทีละโซนทีละโซนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับสปริงเกอร์นะครับ เป็นสปริงเกอร์แบบ มันปรับหัวได้ครับ เป็นสปริงเกอร์แบบปรับหัวได้ นะครับ โอเค นี่ครับ ฝั่งนู้นก็สุดนะครับ จริงมัน ได้2นะครับแต่แถวนี้มัน ท่อเล็ก นะครับ มันยาวกว่าฝั่งนู้นนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันเวลาผม ลดทีละโซนนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดวาล์วโซนหนึ่ง นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมปิดวาล์วโซนหนึ่งนะครับ ดูนะครับโซนนู้นจะออกแรงมากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นโซนฝั่งนู้นครับจะออกแรงมาก ออกเต็มเลยนะครับ ครับแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะ เดินระบบ นะครับถ้าเกิดว่า เราต้องการใช้จำนวนหัวเยอะๆนะครับท่อเมนนะครับ ควรเลือกท่อที่มีขนาดที่ ใหญ่นะครับใหญ่ไว้ก่อนเพื่อเราจะเปิดได้หลายโซนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าใครงบไม่ถึงหรือทำการต่อไปแล้วเนี่ย ท่อ1นิ้วนะครับ ท่อ1นิ้วไปแยกแขนงออกประมาณ6ขุนนะครับ มันอาจจะลดได้ทีละโซนนะครับ ใน1โซนก็ประมาณสัก20กว่าหัว นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นท่อขนาด ท่อเมนมา2นะครับแล้วแปลงเข้าท่อตรงแขนงนะครับสัก1นิ้วนะครับเราจะได้ราวๆ30หัวนะครับต่อโซน ลดได้ก็ทีละ30นะครับ ข้อแตกต่างแต่ถ้าใครเดินท่อเมนตรงนี้เอาไว้เล็กแล้วนะครับแล้วก็ข้อแขนงก็ เล็กนะครับมันก็แก้ปัญหาด้วยการเราต้องลด ให้เวลานานขึ้นก็คือโซนหนึ่งได้ น้อยตัวนะครับได้ประมาณ15นะครับ10 12ถึง15ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้น อย่าลืมนะครับพิจารณา เรื่องท่อเมนด้วยนะครับ อันนี้ผมมา ปรับระบบน้ำให้พี่เขานิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ถามว่ามันเสียหายไหมไม่เสียหายนะครับแต่ว่าเราจะลดได้ทีละโซนแค่นั้นเองนะครับ ครับอย่างสมมุติว่าเราลดโซนเดียวนะครับสปริงเกอร์มันก็คือมันจะออกเต็มประสิทธิภาพมันออกทั่ว ครับ ออกสุดเส้น แต่ว่าท่อเมนมันเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ เสียหายไหมไม่เสียหายนะครับ ทำไมผมนึกว่าประสิทธิภาพมันออกมาเต็มประสิทธิภาพนะครับจากตอนแรกมันจะกระจายอยู่รัศมีประมาณ3เมตรนะครับถ้าเกิดเราลด1โซนมันจะออกมาถึง5เมตร นะครับ เดี๋ยวกลับไปลดฝั่งโซนนู้นใหม่อีกครั้งนะครับ ผมเดินไป เปิดอีกโซนนะครับเดี๋ยวจะเปิดโซนกลางแล้วก็มาปิดโซนนี้ออกไปนะครับ จะเปิดโซนนี้นะครับ ไปนะครับ นะครับ แล้วเปิด2โซนเมื่อไหร่ก็คือจาก5เมตรกว่าจะเหลืออยู่ประมาณ3เมตรนะครับ มันจะค่อยไหลไปทีละหัวทีละหัวนะครับน้ำไปแล้วครับ บางครั้งปั๊มมันแรงนะครับแต่ว่าท่อเมนท่อแขนงก็สำคัญเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ จาก3เมตรก็จะเหลือ จาก5เมตรก็จะเหลือรัศมีประมาณ3เมตรถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ คือเปิดรถได้ทีละ2โซนแต่ถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพก็ต้องเหลือ1โซนนะครับ ผมจะไปปิดหัวนู้นก่อนนะครับ เพื่อมาเทสตรงนี้ต่อว่า แรงจริงไหม นะครับ ปิดโซนนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือการที่ ปิดละ ปิดรดน้ำทีละโซน ครับมันแรงมากนะครับนี่ครับผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับยังโดนนะครับยังโดนน้ำนะครับ นี่ครับ ถึงนี่เลยนะครับ5เมตรกว่า น่าจะ5เมตรได้เพราะว่าท่อนี้ก็ ท่อนหนึ่ง4เมตรผมยืนอยู่นี่ก็อีกประมาณเมตรหนึ่ง5เมตรได้ครับ เปียกหมดนะครับ นี่คือการลดแบบเต็มไม่ทราบของสปริงเกอร์นะครับนี่ครับถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถึงบริเวณต้นมะนาวตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดรถ1โซน ลดได้ครับ ลดเต็มประสิทธิภาพก็ต้องคือลดทีละโซน นะครับแล้วก็มันก็จะออกทั่วแปลงนะครับออกทั่วเส้นนะครับ นี่นะครับ ออกทั่วทั้งเส้นนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มัน ไม่ใช่ที่ราบนะครับมันเป็น slope ข้างบนมันจะสูงแล้วก็ ไล่ลงมานะครับ ประมาณ15หัวนะครับ1เส้นนะครับ เป็นใช้สปริงเกอร์แบบใบบัวนะครับ ครับ รถ2โซนมันก็ออกทั่วแปลงนะครับ แต่ว่ามันจะพุ่งไม่ไกลครับแต่ถ้าเราลด1โซน มันพุ่งไกลครับพุ่งสวยสปริงเกอร์ก็เป็นฝอยสวยนะครับ ต้องชมอินเวอร์เตอร์ตัวที่ พี่เขาหามาติดตั้งไว้ล่วงหน้านะครับคือขนาดผมสูบน้ำนะครับตัวหนึ่งเติมเข้าแท้งตัวหนึ่งดึงมาลด เปิดพร้อมกันนะครับ เปิดพร้อมกันก็ประมาณ10 แอมป์นะครับ ก็ยังทำงานได้นะครับอินเวอร์เตอร์ไม่ตัด นะครับเพราะพื้นที่แปลงนี้ไม่มีโซลาร์เซลล์เอ้ยไม่ใช่ไม่มีไฟฟ้าครับใช้โซลาร์เซลล์ นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดโซนนี้ใหม่อีกรอบ ครับ นะครับ ก็คือต้องสลับรถกันไปแบบนี้นะครับถ้าอยากให้เต็มประสิทธิภาพก็คือต้องรถทีละโซนไป นะครับ ครับ เห็นไหมครับ ออกทั่วแปลงนะครับ ออกทั่วทั้งแปลงนะครับออกเต็มครับ ครับ เห็นไหมครับการเลือกท่อแขนงท่อเมนก็สำคัญนะครับแต่ไม่ใช่ว่าท่านเสียเงินไปแล้ว เราจะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับเราแก้ได้ครับ คือถ้าท่อเมนมานะครับท่อเมนหลักมาเลยเนี่ย1 นิ้วเนี่ย ถึงแม้ว่าปั๊มท่านจะแรงนะครับ แต่ว่าถึงปั๊มแรงแต่การส่งจะส่งน้ำให้ออกทั่วทั้งเส้นเนี่ยมันก็ลำบากเพราะว่า ท่อขนาดมันเล็กครับเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กปริมาณน้ำที่ผ่านมามันก็จะน้อยตามนะครับ ถึงปั๊มแรงได้ก็ ต้องมีบ้างนะครับบางจุดมันอาจจะไม่ทั่วแปลงไม่ทั่วเส้น มีพร่อง ครับ ท่านก็แก้ปัญหาด้วยการ ลดมันทีละโซนเอานะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นของระบบน้ำนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งระดับอาจารย์อะไรนะครับก็คืออาศัยว่า เรียนรู้จากการปฏิบัติของตัวเองนะครับ คือ ทำที่สวนของตัวเองมาก่อนแล้วนะครับ ก็ ตอนแรกๆก็ลองผิดลองถูกนะครับ จนเริ่มจับจุดได้นะครับ ก็มาเจอที่แปลงนี้อีกนะครับ แต่เราก็แก้ปัญหาให้เขาได้แล้วครับเขาก็โอเคแล้วนะครับ ว่า ท่อ เมนหลักเขามา1นิ้วเลยครับแปลงนี้ ปกติถ้า2แรงเนี่ยเราควร จะใช้ท่อเมนมาสัก2นิ้วครับ คือท่อออกจากปั๊มมาเลยเนี่ย2นิ้ว มันก็ ดึงมาเลยให้เต็มๆแต่ก็ถามเหตุผลเขาแล้วครับว่าเพราะพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ท่อ ขนาด2นิ้วออกมาจากตัวแท้งน้ำเลยนะครับ 9,000 ลิตร ตัวปั๊มที่จะขึ้นมาเติม ในแท้งนะครับเขากลัวมันจะไม่ทันนะครับเขาก็เลยลด ให้ท่อออกมันเหลือ1นิ้วนะครับ เมื่อข้อจำกัดมันเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็ต้องปรับไปตามหน้างาน นะครับ คือให้เขาใช้งานได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลดทีละโซนไปนะครับ ลดทีละโซนก็ได้ครับ เพราะว่า1โซนก็ไม่ใช่น้อยๆหัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 เกือบ20ครับ10กว่า20ไม่ใช่น้อยๆครับ ครับเท่านี้ก็เปียกแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ ถ้าจะลด2โซนก็อย่างที่ผมบอก มันจะเหลือรัศมีน้อยลง ก็บางจุดที่มันเป็นเนินสูงๆนะครับจุดมันเป็นเนินสูงๆมันก็ออกไม่เต็มประสิทธิภาพของมัน แค่นั้นเองครับ ถ้าจะให้ลดทั่วไม่มีปัญหาเลย ก็เปิดมัน1โซนเท่านั้น ลดสลับกันไปเอา ให้มันเปียกทั่วๆนะครับ อยู่ที่เราจัดการครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าเลยนะครับว่า ข้อจำกัดของแปลงนี้ก็คือท่อส่งน้ำเข้าขึ้นแท้งนะครับ มันมาไกลครับ มันมา100 กว่าเมตรนะครับ แถมมันเป็นที่ที่ขึ้นเนินมานะครับ เขาก็ต่อท่อเพื่อให้มันส่งได้ ส่งขึ้นมาถึงครับ คือว่าต้องใช้ท่อ เติมน้ำเนี่ยมาในขนาด 1 นิ้วครับ ขึ้นมาเติมไว้บนเก็บไว้บนแท้งขนาด 9,000 ลิตรเนี่ย นะครับ ครับ คือมันเติมได้มันไกลระยะมันไกลก็คือมันก็เติมได้ช้านะครับ ถ้าเกิดว่านะครับท่อ ออกอ่ะถ้าเกิดเราเป็นท่อปล่อยออกไปเลยเข้าสู่ระบบขนาดถึงขนาด2 นิ้วเลยนะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือมัน ตัวปั๊มที่ทำหน้าที่เติมตรงนี้ครับเติมขึ้นมาเข้าแท้งนะครับ มันจะทำหน้าที่เติมไม่ทันนะครับ ให้เลือกขนาดที่จะใช้ท่อเมนให้มันเหมือนกันก็คือในเมื่อท่อเติมเข้ามานะครับท่อเติมนี่ครับ ท่อเติมน้ำขึ้นแท้งเนี่ยมันส่งไกล มันเข้าแค่1 นิ้วนะครับ นั้น ตัวปั๊มที่ทำหน้าที่สูบไปลดแปลงอะครับมันก็ โอเคแหละท่อมันเป็น ทางเข้า2ทางออก2ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาแปลงตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เขาแปลงตรงนี้ออกที่1 นิ้วนะครับ ก็เข้าใจนะครับเขาก็พยายามจะ balance นะครับ balance น้ำในถัง กับน้ำที่เติมเข้าระบบ นะครับ ที่เติมออกที่ดูดมาจากคลองนู่นนะครับ นู่นครับระยะ 130-140 เมตรเนี่ย เพื่อให้มันเติมให้ทัน นะครับ คือสูบอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็คือ มันก็ยังพอมีเวลาให้ไอตัวปั๊มที่ดูดมาจาก คลองไกลๆครับมันขึ้นมาเติมในแท้งได้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้น้ำคลองผมลืมบอกนะครับใช้น้ำคลอง ครับน้ำจากลำธารนะครับขึ้นมาอย่าลืมติดกรองนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูใหม่นะครับ ใช้น้ำคลองนะครับ นั้นพวกเศษใบไม้เศษตะกอนอะไรต่างๆมันจะติดมาด้วยนะครับเวลาเราดูดน้ำขึ้นมา เนี่ยเพื่อให้ ไม่มีปัญหาเวลาเรา ดูดน้ำออกไปหาสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ของเราครับมันจะตันได้ง่ายนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวกรองนะครับ ผมก็เลยใช้กรองนะครับกรองเกษตรแบบนี้เลยครับ ทั่วไปเลยเขาจะใช้เพียงตัวเดียวครับ แต่เหตุผลผมเลยผมใช้2ตัวเพราะอะไรครับผมมีเหตุผลนะครับ คือ น้ำตัวปั๊มตัวนี้ครับมันอัตราการส่งน้ำอยู่ประมาณ 400-500 ลิตรต่อนาทีถูกไหมครับ แต่ตัวกรองตัวนี้ จะปล่อยน้ำออกได้เพียงแค่250นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับปั๊มมันจะทำงานหนักถ้าเกิดเราติดเพียงตัวเดียวถูกไหมครับให้นึกภาพถนน ที่แบบรถหนาแน่นครับทาง รถมาจากนู่นแน่นเลยนะครับ แล้วมา ติดอยู่ตรงนี้นะครับคือมันแคบนะครับจากมากว้างๆมันมาแคบ ทางออกก็จะน้อยตามปั๊มก็จะตัวปั๊มก็จะทำงานหนักนะครับ และวิธีการแก้ปัญหาของผมคือในเมื่อตัวนี้250นะครับก็ติดมันขนาด2ตัว ไปเลยนะครับให้ประสิทธิภาพของปั๊มมันทำงานได้เต็มที่แล้วก็ปั๊มไม่ทำงานโหลดเกินไป นะครับในเมื่อตัวนี้250ตัวนั้น250มันก็แยกออกไป2ฝั่งได้นะครับ ประสิทธิภาพของปั๊มก็จะไม่ได้ drop ลงนะครับก็คือส่งน้ำไป ได้ดีเหมือนเดิม นะครับ ง่ายเหมือนการทำถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนั่นแหละครับ หลักการเดียวกันนะครับ ในเมื่อมันมาเยอะเราก็ต้องให้มันออกเยอะนะครับ อย่าไปให้มันติดคอขวดที่จุดไหนนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างคือมันจะดักพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเอาไว้นะครับ เพื่อมันจะไม่ได้ไปอุดสปริงเกอร์ของเรานะครับ การทำความสะอาดง่ายๆครับ นี่ครับแค่ใช้คีมปากจิ้งจกครับ มาหมุนตรงนี้ออกแล้วก็เปิดปั๊มน้ำมันก็จะล้าง ในส่วนของตะกอนที่ติดอยู่ภายในออกนะครับ ผมแนะนำสัก2อาทิตย์ล้าง1ทีนะครับ แค่นี้ก็ จบปัญหาแล้วนะครับ นี่ครับปั๊มเป็นขนาด2แรงนะครับ ที่นี่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเขา ใช้โซลาร์เซลล์นะเห็นไหมบนหลังคาครับ ไม่ได้มีไฟฟ้าเข้ามาในจุดนี้นะครับนั้น แล้วก็น้ำประปาก็ไม่มีครับก็ใช้น้ำธรรมชาตินะครับ การบริหารจัดการนี่สำคัญมากครับ จะสูบน้ำก็ต้องคำนวณว่าจะสูบวันละเท่าไหร่นะครับ ช่างมาทำที่นี่ เจ้าแรกเนี่ยเขาไม่เอาเลยครับ <laughs> ทิ้งงานไปเลยนะครับ เพราะว่า เขาลืมคำนวณอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เขาเสนอราคามาผิดพลาดนะครับเสนอราคามาผิดพลาดแล้วก็ ไม่รับงานต่อ นะครับ เสนอราคามา 70,000 กว่านะครับ แต่พอแอปพลิเคชันที่ทางเจ้าของบ้านจะใช้งานเนี่ย มันเยอะกว่าที่เขาคำนวณมานะครับ ก็เลยไม่สู้ต่อแล้วก็ทิ้งงานเลยครับ ติดไว้แค่แผง ข้างบนชุดเดียว เอาอินเวอร์เตอร์มาลอง 2-3 ตัวไหม้หมดครับ สุดท้ายไปเลยครับ ไม่เอาแล้วครับ แต่ก็ต้องหาช่างอีกทีมหนึ่งเข้ามาแก้ปัญหาให้นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้นะครับ บ้านมีไฟใช้ มีไฟสูบน้ำรด พืชผักครับ